สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรทัดเก่งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะฮะผมก็จะมากระทืบเจ้า Corrupted Moneko นะฮะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ Crazed Moneko นั่นเองนะฮะโดยผมนะฮะก็จะใช้ทีมเซตนี้นะฮะในการไปเล่นด่านกันนั่นเองนะฮะโอเคมาเลยนะฮะกับด่าน Crazed Moneko นะฮะกับด่าน in NEW YORK เลยนะครับ โอเค มานะครับ ต้นเกมก็ฟาร์มตังเหมือนทุกครั้งนะฮะไปโอเคนะฮะก็ <laughs> ส่งแคนแคนไปนะฮะ ถ้าแคนแคนตีโดนจะดีมากนะ เพราะว่าแคนแคนของผมนะฮะ มี skill Money Up ซึ่งทำให้ช่วยเก็บตังค์ได้ดีขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะฮะ <coughs> โอเคนะครับ ส่งคาซาลีไปเลยนะฮะ บอกเลยว่าคาซาลีขาวเป็นตัวที่แบบโคตรเก่งเลยนะฮะ มา มานะครับ ดันไปนะฮะ โอเค ดันไปนะฮะ ดันไปนะฮะ หวังว่าแคนแคนจะฆ่าศัตรูได้นะ หวังว่านะฮะ เพื่อช่วยเก็บตังค์นะฮะ โอเค ได้ตังค์มาอีกเยอะเลยนะครับ เมื่อกี้แคนแคนตะปบโดน โอเคนะฮะ เรียกการุไป มาเลยนะฮะ มา โอเค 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 ออกมาแล้วครับผมศัตรูเป็นเจ้าหมาแองเจิลนั่นเองนะฮะ ก็ใช้คาสลินะฮะในการจัดการเจ้าหมาแองเจิลนั่นเองนะฮะ หมาแองเจิลหมาแองเจิลนายเป็นใคร นายเป็นใครกล้ามาหืออือกับคาสลิของผมนะฮะ บอกเลยนะว่าคาสลิเนี่ยยืนตีชิวๆนะฮะ ถ้ามีตัวแท้งให้นะฮะบอกเลย มา การุ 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 ขอสักป้าบหนึ่งการุ โอเคนะฮะอุ้ย ข้างหลังมาน้ำมุด มาน้ำมุดอะทำไงดี มาน้ำมุดมานะฮะโอเคครับ แต่ว่าเจ้าม้าตายแล้วนะฮะ โอเค หวังว่าจะตีฐานพังก่อนที่เจ้าม้าน้ำจะได้ทำอะไรเรานะฮะ โอเค โอเค โอเคไหมโอเคครับ เรียกบาล็อกมาแล้วนะฮะ มาน้ำน่าจะตาย โอเค สวยนะฮะ ได้เวลาพังบ้านฮะ รีบพังบ้านเลยนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมาน้ำมันคืนชีพขึ้นมานี่แย่เลยนะ นะฮะ โอเค โอเคไหมโอเคอยู่นะฮะ ยังโอเคอยู่นะ โอเค สวย บาล็อกฟาดบ้านบึ้มเลยนะครับ มา และด่านต่อไปครับ In the Moon นั่นเองนะฮะ บอกเลยว่าด่านนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับโมเนโกะแล้วนะฮะ แต่ต้นเกมนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือการฟาร์มตังนั่นเองนะครับ โอเค โอเคนะฮะ เก็บตังค์ได้หลายบาทอยู่นะฮะ ได้เยอะอยู่นะครับ โอเค โอเคนะฮะ แคนแคนตะปบโดนไปตั้งหลายทีอยู่นะ โอเคนะฮะ คาซาริมา ด่านนี้ดูไม่ค่อยเหมาะกับบาล็อกเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าศัตรูมันสแปมมาเยอะเกินไปนะ นะครับ แต่ผมก็เรียกมาอยู่ดีนะ เพราะว่าบาล็อกมันเก่งนั่นเองครับ มันเป็นหนึ่งในตัวลูกรักไปแล้วอ่ะ <laughs> โอเคนะฮะ ส่งตัวของเรามาเลยนะฮะ รอตังเรียกกาลูด้วยนะฮะ กาลูมาละ <coughs> โอเค บาล็อกฟาดไม่ได้ฟาดนะฮะ แต่ว่าเจ้าโมเนโกะออกมาแล้วนะฮะ เจ้า Corrupted Moneko นะฮะ ก็คือ <laughs> อธิบายยังไงดี โมเนโกะนะฮะ เป็นหนึ่งในบอสที่มันมี2ร่างนะฮะ ร่างแรกก็จะเป็น Crazed Moneko นะฮะ จะได้เจอในด่าน In the Japan กับ In the London นะฮะ แล้วก็อีกร่างหนึ่งก็คือ Corrupted Moneko ซึ่งจะเจอในด่าน In the Moon นั่นเองนะฮะ หรือว่าด่านที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้นั่นเองนะฮะ โอเค โอเคไหมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ละ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ละ เหมือนว่าศัตรูจะเข้ามาอยู่ในจุดบอดของคาซารีแล้วอะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคาซารีโดนตี โอเคครับ มันออกจากจุดบอดคาซารีแล้วครับผม คาซารีได้ knockback มันแล้วก็ฆ่ามันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค มา โมเนโกะ โมเนโกะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ my god มันตี wave แล้วก็ติด cri ด้วยนะฮะ มันตี wave แล้วยังติด cri อีกอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เกรียนเกินนะฮะ โอเค นะฮะ รีบจัดการมันเลยดีกว่านะฮะ เพราะว่าไม่มีสมุนมันมาก่อกวนละ เอ้า มีสมุนอีกชุดเหรอ มีหมูป่าอีกชุดเหรอครับเนี่ย เฮ้ย <laughs> แบบนี้ลำบากแล้วครับ แบบนี้ลำบากแล้วนะฮะ แบบนี้ลำบากแล้วนะฮะ ลำบากไหม ลำบากไหม บาล็อก บาล็อก จัดการ บาล็อก บาล็อกจัดการหมูป่าที โอเค สวยนะ หมูป่าตายแล้ว และนี่ก็ถึงเวลาการจัดการเจ้าบอสแล้วใช่ไหม <coughs> ได้เวลาตายของนายแล้ว โมเนโกะ ได้เวลาตายแล้วเพื่อน ได้เวลาตายแล้วโมเนโกะ สวยตายแล้วนะฮะโมเนโกะนะฮะ ได้เวลาบึ้มบ้านของโมเนโกะแล้วนะฮะ บอกเลยว่า <laughs> บ้านบึ้มอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ drop มาแล้วครับผมกับเจ้า Crazed Moneko นั่นเองนะครับ โอ้ บอกเลยนะฮะ ก็ยากอยู่นะฮะ มากาชาสักครั้งหนึ่งนะฮะ กับกาชาวัน White Day นะฮะ เปิดสักใบหนึ่งนะฮะ โอเค ได้ Cat Toaster นะฮะ ก็ 15 NP อ่ะ 15 NP นะฮะ ก็ NP แหละนะครับ Cat Toaster ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะฮะ โอเค ไหนมาดูหน้าซิเจ้า Crazed Moneko นะครับ อุ๊ย ราคาแพงมากเลยอะราคาแพงพอๆกับเจ้า Crazed เลยนะครับ ตัวนี้มันจะมี 100% Chance Attack นะฮะในฮิตที่ 3 นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเป็นตัว cri 100%นั่นแหละนะครับ โอเคนะฮะก็ได้มาแล้วกับเจ้า Crazed Moneko นะครับบอกเลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโหดในระดับหนึ่งเลยนะ ด่านค่อนข้างจะยากเลยนะฮะ แต่ว่าได้มามันก็ดีอยู่นะฮะ เพราะว่า combo มันก็โอเคอยู่นะฮะ กับเจ้า Crazed Moneko นะครับ ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จุ๊บๆ